สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าท่านผอ
สวัสดีจ้าครูสำอางอุ้ยไม่เจอกันสองสามเดือนสวยขึ้นเป็นกองเชียร์
จ้า จ้า
<laughs> และเป็นไงบ้างโครงการของเราฝายน้ำล้นขุดไปถึงไหนแล้ว
อุ้ย ทางฝ่ายกรมชลประทานเนี่ยเขาได้เอาเหล็กมาตั้งกั้นแผงกั้นหยังกระบ้าไปแล้วท่านผอเลิศหรูงามอลังการเยี่ยมสุดยอดท่านผอ
เอ อ เป็นแต่แล้วง่ายอยู่นะตั้งแต่ไปอบรมที่แอฟริกาใต้นี่พัฒนาจริงๆโรงเรียนเราใครจะมาเก็บเศษเหล็กเศษอะไรให้มันเฝ้าแล้วเฝ้าถั่วนี่ครูสำอาง
แล้ว เออ นักเรียนชายเรามีเยอะค่ะเดี๋ยวฉันไปเรียกนักเรียนชายให้กับท่านผอนี่
เออเออไปยกมาคนละไม้คนละมือมันจะได้เฝ้าแล้วเราจะได้เอาแนวมางานเมื่อไหร่บัวพันทางโสว่ากันไปอีบัวเหมย
ได้ได้ ได้ท่านผอ จ้า ทั้งบัวผันทั้งสาวน้อยเนาะนักเรียนชายเอ้ยนักเรียนชายมานักเรียนชายนำมาท่านผอรอนานแล้วนี่ค่ะนานแล้วท่านผอท่านผอคะท่านผอ
เออ ไปเลย สวัสดีครับท่านผอ
สวัสดีครับ
ว้ายครูสำอางทำไมเรียนชายเราเป็นแบบนี้คะครูไปอบรมแค่สองเดือนมายุมายั่วอยู่จ้า
แนวมันมักท่านผอมันหามบ่ได้ดอกแนวมันมัก
ฉันก็มักกูค่ะโอ้ไม่ต้องมายกเศษเลยนะลูกไปทำนมกันเลย สวยๆเนาะเลิศ
เยี่ยมท่านผอเยี่ยม
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน กับคนที่มันหมดใจ เมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันก็ไม่ต้องว่าจะดังเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเลิกไปแค่ใครแล้วก็ต่าง